สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Liv@Nimman ค่ะ คอนโดใจกลางนิมมานนะคะ อยู่นิมมานซอย 2 ค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ชั้น 3 นะคะวิวนอก ตอนนี้เรามาเริ่มต้นห้องกันที่ระเบียงนะ ก็จะมองเห็นดอยแบบบางๆนะคะ แบบไกลๆดอยอยู่ตรงนู้นค่ะ ต่อไปนะคะเรามาชมในห้องกันค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องจริงๆเนี่ยเป็นห้องหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแต่ว่าห้องนี้เจ้าของเขาน่าจะทำเป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องค่ะทำให้มี2ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำนะ ในห้องนะคะจะเป็นเป็นห้องสตูดิโอแบบนี้นะคะ สามารถ เลื่อนประตูปิดกั้นแบบนี้ได้ เตียงเป็นเตียง king size ขนาด 6 ฟุต มีตู้หัวเตียง 2 ตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นทีวีจอแบนจอใหญ่มากๆเลยนะ และโซฟาตรงนี้ คือเราสามารถนั่งดูทีวีตรงนี้หรือว่านอนที่เตียงแล้วก็ดูทีวีได้ค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็น โซนทานอาหารนะคะ มีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้รองรับได้ถึง 4 ที่ด้วยกันค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะจะเป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ ใช้ประตูเปิดได้2ฝั่งนะคะ คือตรงฝั่งโซนครัวแล้วก็ตรงห้องนอนใหญ่นะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำนะคะของสุขภัณฑ์เครื่องสุขภัณฑ์เขาใช้ของโคเลอร์ค่ะ ด้านนอกนี้นะคะตรงนี้จะเป็นโซนครัวค่ะ โซนครัวเขาตกแต่งด้วยบาร์หินอ่อนนะคะ มีเป็นหูดูดควันแล้วก็เตาไฟฟ้านะคะเป็นของ Electrolux ค่ะ ยังมีไมโครเวฟอีกหนึ่งเครื่องค่ะ เป็นของ Electrolux เช่นกันค่ะ ภายในห้องนะคะเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะ ตู้เย็น2ประตูแล้วก็ เครื่องซักผ้าเป็นของ Electrolux ทั้งหมดเลยค่ะ ด้านซ้ายมือนะ ซ้ายมือจะเป็นห้องนอนเล็ก อีกหนึ่งห้องนอน เป็นเตียงขนาด 3.5 ฟุต และมีทีวีแล้วก็มีชั้นแขวนเสื้อผ้านะคะ ก็เป็นห้องขนาดกระทัดรัดได้พอดีสำหรับใครอยากจะให้ลูกหรือว่าสำหรับแบ่งแชร์ห้องกันก็ได้นะคะ มีแอร์อยู่2ตัวด้วยกันนะคะ ห้องนอนเล็กก็มีแล้วก็ตรงนี้ก็คือห้องโถงตรงนี้ก็มีแอร์อีก1ตัวค่ะสำหรับราคาเช่านะคะสำหรับสัญญา 1 ปีอยู่ที่เดือนละ 22,000 บาท และ 6 เดือนอยู่ที่ 23,000 บาท และสัญญา 3 เดือนอยู่ที่ 24,000 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรหรือว่า contact ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการคอนโดใจกลางนิมมานคือที่แห่งนี้คือห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบาย